ผมมินจาก DriveAutoBlog ครับ วันนี้จะพามาชม All New Toyota Veloz รถที่หลายคนถามถึงนะครับ มาแล้วลูกจ๋า Veloz นำเข้าจากอินโดนีเซียนะครับ เป็นรถ ซี บี ยู ประกอบเสร็จมาจากที่นู่นนะครับสำหรับ Veloz เปลี่ยนพื้นฐานใหม่หมดเลยนะครับ เดิม Toyota เคยเอา Avanza เข้ามา ก็จะเป็นรถสไตล์ Mini MPV ขับหลังนะครับ เครื่องเบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร เกียร์ออโต้ สี่ สปีดนะครับ คือหลายๆคนนะครับ เคยเป็นเจ้าของเคยลองขับ เพราะว่าเขาขาย สิบ กว่าปี ไม่เคยเป็นเจ้าของก็ต้องเคยนั่งรถเพื่อน ก็จะรู้ feel ประมาณหนึ่งนะครับ จะรู้ว่ามันก็ไม่ใช่รถที่แรง แต่ก็ไม่อืดในเรื่องของตีนต้น ข้อดีนะครับ ตอนที่เขาเป็นขับหลังก็คือเอาไว้ขึ้นเขาลงดอยนะครับ พอมาคราวนี้คำถามเยอะมาก เพราะว่าคนน่ะชอบ แต่จะมีคำถามคาใจ เพราะเปลี่ยนมาใช้เกียร์ ซี วี ที แล้วเป็นขับเคลื่อนล้อหน้า เครื่องยนต์ก็เป็นบล็อกเดิม สอง เอ็น อาร์ วี อี หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ เครื่องตัวนี้ common กับรถหลาย ๆ โมเดล ไม่ว่าจะเป็น Toyota Vios Avanza เดิมก็ใช้ แต่ดูสเปคแล้วนะครับ แรงม้ามาจากไหน รถแรงขึ้นแรงม้า หนึ่งร้อยหก แรงม้า ก็ส่วนหนึ่งมาจากการที่ไล่เกียร์นะครับ เปลี่ยนมาใช้ ซี วี ที แล้ว น้ำหนักก็ถือว่าเบานะครับ ถ้าเทียบจาก body ของรถนะฮะ ความยาว สี่ เมตรครึ่ง ความกว้างเมตรเจ็ดสิบห้า ความสูงเมตรเจ็ดสิบ ระยะฐานล้อเท่ากับ Fortuner เลยนะฮะ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร คือฐานล้อระดับ C segment เราจะเรียกเขาเป็นอะไรดี เป็น B SUV เพราะว่าเราดูจากเครื่อง เพราะว่าเป็นเบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร แต่ดูจากฐานล้อดูจากมิติตัวถังแล้ว นี่มันคือ C SUV หรือ C crossover ได้เลยนะครับ คนก็เลยว้าว หน้าตาก็หล่อ ระบบความปลอดภัยเห็นกันแล้วเนาะ เพราะว่าเขามีการเปิดตัวที่อินโดนีเซียรวมถึงสื่อมวลชนไทยก็ได้นำเสนอเข้าไป ดีไซน์แบบนี้เลยนะครับ สปอร์ตทันสมัย ลบภาพ Avanza เดิม นี่คือ Veloz ที่เหนือกว่า ฉะนั้นไม่แปลกที่เขาจะขายแพงกว่านะครับ แล้วก็ในรถ B บวก C SUV ด้วยกันที่นำมาจากอินโดนีเซีย แล้วใช้เครื่องเบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร เขาก็แพงที่สุดนะฮะ แต่สิ่งที่ได้ก็คือ Toyota Safety Sense ปกติถ้าคุณจะได้ Toyota Safety Sense รถบอดี้ขนาดนี้ ถ้า Toyota ใส่เครื่องไฮบริดหรือ หนึ่งจุดแปด ลิตรเข้าไป ราคาก็แตะล้าน ทีนี้ดาว สองสาม แสน ก็ผ่อนเดือนอีกเกือบ สองหมื่น นะครับ แต่อย่างเงี้ยดาวประมาณสัก สองแสน เดือนหนึ่งสองคนผัวเมียผ่อนกันหมื่นกว่าบาท เอ้ยคุณได้รถที่แบบเดินทางท่องเที่ยวไปด้วยกันได้ไกลนะครับ เพราะว่านั่งได้ เจ็ด ที่นั่ง ผมลองแล้วนั่ง เจ็ด คน วิ่งลอยๆเลย แปลกมากนะครับ นั่งกัน ห้าร้อย กว่ากิโลกรัม คนตัวแบบบักเอฟอะ ผมว้าวมากนะครับ เพราะตอน Avanza เนี่ยมันอืด ตัวนี้ไปได้นะครับ แม้ว่าจะนั่ง เจ็ด คนนะที่ได้เข้ามาที่ผมบอกว่ามันน่าสนใจก็คือ Toyota Safety Sense ในส่วนของระบบเตือนการชนด้านหน้าตรงและระบบช่วยเบรก ใช้กล้องสเตอริโอคู่ แต่ก็ยังไปไม่ถึง Dynamic Radar Cruise Control นะครับ ก็เป็นเรื่องของ cost พวกนี้เนี่ยมันอยู่ที่ซัพพลายเออร์ถ้าซัพพลายเออร์ที่แบบแพงๆนะครับ มันก็ทำได้ทุกอย่าง แต่ราคารถมันก็เป็นล้านก็ประมาณหนึ่งคือเขามี Corolla Cross สำหรับคนมีตังค์มี Fortuner สำหรับนักธุรกิจ ก็ตัวนี้สำหรับคนแบบเราๆท่านๆ ถามว่าระบบความปลอดภัยก็เกือบครบแล้วนะ ไม่มีแค่ Cruise Control นะแต่นอกนั้นผมถือว่าโอเคเลยได้ใช้นะครับ ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี ไม่พอนะครับ ตัวไฟเลี้ยววิ่งเป็น Sequential ด้วยทั้ง สอง เกรดเลยนะครับ ทั้งตัวพรีเมียมและตัว Smart ถ้าวิ่งมาเนี่ยดูง่ายๆว่าเป็นตัวท็อปหรือตัวเริ่มต้นตัว Smart ก็คือพวกชุดแต่งที่เป็นชุดแต่งสไตล์ crossover แล้วก็ล้อตัวนี้เป็นล้อ สิบเจ็ด นิ้ว ตัวนั้นเป็นล้อ สิบหก นิ้วนะแต่คนเนี่ยผมว่าหลายๆปัจจัยเนาะอยู่ที่ว่าได้รถเมื่อไหร่คือเครื่องเกียร์มัน common กัน แล้วคุณได้พวกหน้าตาอะไรที่มันเหมือนกันหมดเลย คุณอาจจะอยากได้ตัว Smart เพื่อไปเปลี่ยนล้อ เพราะดูทรงรถนะครับ แต่งขึ้นนะ รถมันคล้ายๆพวก RAV โฟร์ นะครับ คือทรงรถนี่ไปได้อีกไกลเลยนะฮะ แต่จ่ายเงินเพื่อเอาตัวท็อปเอาอะไร ก็จะมีที่ได้ใช้เลยเนี่ยก็คือกล้องรอบคัน มีเฉพาะตัวท็อปเท่านั้นตัวพรีเมียม อันนี้ก็ถือว่าคุ้มขึ้นมา ก่อนที่จะมายืนคุยข้างรถเนี่ย ผมไปลองขับมาแล้วคำถามที่พวกเราถามไว้เนี่ยนั่งเจ็ดคนมันไหวจริงไหม ผมเนี่ยอย่างบ้านผมทั้งบ้านนะครับ มีกันสี่คนนึกออกไหมส่วนใหญ่ก็ประมาณเนี้ยนานๆที คือถ้าวัยรุ่นน่ะถึงจะเพื่อนเยอะแต่วัยเราเนี่ยมันเพื่อนน้อยลงนะครับเมียไม่ให้คบเพื่อน ทีนี้เราไปกันได้ สี่ห้า คนเนี่ยแต่มันก็มีคำถามเนี่ยไหนก็ซื้อแล้วรถทำมาเจ็ดที่นั่ง เมื่อกี้ลองนั่งแล้วครับ ถือว่าว้าว ออกตัวดี ผมก็คุยกับทางฝ่ายเทคนิคของโตโยต้าว่าทางวิศวกรเขาทำยังไงทำให้นั่งเจ็ดคนมันถึงออกตัวได้ดี ก็เป็นเรื่องของกล่องแล้วก็ซอฟต์แวร์ ม้าที่มามากกว่าตัว Avanza เดิม สี่ ตัวเนี่ย นอกจากน้ำหนักรถที่เบาลงแล้ว มาไล่เกียร์ด้วยเกียร์ ซี วี ที อีกส่วนหนึ่งมาจากการปรับปรุงสเปคหัวฉีด แต่การเปลี่ยนสเปคหัวฉีดเนี่ยแรงดันสูงขึ้น ฉีดเป็นฝอยมากขึ้น ก็ได้ในเรื่องของความแรงที่ทันใจ แล้วก็ตัวสมองกลเนี่ยก็มีความฉลาดขึ้นทำงานควบคู่กับลิ้นปีกผีเสื้อชุดใหม่ทำให้รถเนี่ยมันแรงตั้งแต่ออกตัว และอีกเรื่องหนึ่งที่ลองนั่ง เจ็ด คนแล้วว้าว ก็คือเวลาใช้ความเร็วในช่วงเดินทางปกติ แล้วก็จูงเข้าไปในโค้ง ผมไปนั่งที่เบาะแถวสาม อาการท้ายออกของรถน้อยมากๆ ปกติคือแบบเกร็งสะโพกรอแล้ว คือจะต้องเจออะไร แต่ตัวนี้ผมถือว่าว้าวจริงๆนะก็ลงมาคุยกับเขาอีกว่าเขาทำอะไรไปมั่ง ก็คือเพิ่มในส่วนของ subframe ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านขวาง รถเนี่ยเบาลงนะเปลี่ยนวัสดุน้ำหนักลดลง แต่มีความแข็งแกร่งของตัวแชสซีแล้วก็ตัว body นะครับ ผมพยายามจับอาการรู้สึกไหมรู้สึก แต่มันไม่ใช่แบบสไตล์รถที่นึกออกไหมครับ นั่ง เจ็ด คนแล้วเรานั่งท้ายอ่ะปกติเราจะไม่แนะนำมันจะนอกจากมีแรงที่กระทำแบบขึ้นลงแล้ว มันจะมีแรงที่ออกข้างด้วย ตัวนี้แรงที่ส่งออกด้านข้างเนี่ยน้อยมากๆ คือนั่งแล้วแบบฟินอ่ะนั่งสบายกว่า Fortuner เบาะแถวสามอ่ะเวลานั่งเบาะแถวสามของ Veloz อีกเรื่องหนึ่งก็คือนั่งเบาะแถวสามแล้ว เบาะแถวสองเนี่ยเลื่อนได้ ยี่สิบสี่ เซนติเมตรเกือบฟุต ฉะนั้น legroom มันเยอะมากๆนะปกติ Fortuner คุณต้องเอาเด็กไปนั่งข้างหลังนะครับ ถ้านั่ง เจ็ด คน คนที่ หก ที่ เจ็ด แต่ของ Veloz ผู้ใหญ่ตัวบักเอฟเนี่ย นั่งแถว สาม ได้เลยนะฮะ ตรงนี้คือคนอินโดเขาก็ตัวใหญ่นะครับ เขาก็ทำมาเราก็ได้อานิสงส์ก็ได้เปรียบนะครับ All New นะ มาทีหลังก็ลบข้อด้อยของทุกค่ายที่เขาทำไว้ แล้วก็เอาความฉลาดในเรื่องของพื้นฐานวิศวกรรมที่แน่นเนี่ยมาแก้ปัญหาว่าทำยังไงเวลานั่ง เจ็ด คนแล้วรถไม่อืดเขาทำได้นะครับ งานประกอบอะไรต่างๆ ก็โอเคเลยนะครับ เนี้ยบขึ้นเยอะ แน่นอนว่ามันก็ไม่เนี้ยบเท่ารถไทยนะ แต่จะบอกเลยว่าถ้าเทียบกับรถอินโดก่อนหน้านี้นะครับ ให้คันเป็นล้านยังไงก็จะไม่เนี้ยบเท่านี้ ผมถือว่างานสีงานประกอบ หรืองานวัสดุศาสตร์อะไรของเขาโอเคเลย ทั้งสองตัวน่าสนใจตรงที่มีราวหลังคามาให้เลย และราวหลังคานะครับ ก็เป็นแบบพร้อมใช้งานนะคุณเปิดฝาครอบฝาปิดก็จะพบตัว strut กับตัวล็อกสำหรับซื้อ crossbar มาติดแล้วติดกล่องข้างบน สเปคโรงงานแจ้งว่ารองรับน้ำหนักได้ เจ็ดสิบห้า กิโลกรัม ผมบอกเป็นสเปคโรงงานไปแล้วกันนะครับ ก็ไปชั่งน้ำหนักดูเอา ลองถามเขาดูว่าการรับประกันต่างๆจากโตโยต้าเนี่ย ถ้าคุณไปใส่ roof เต็นท์ตัวหลังคาถ้ามันบุบมันโยกอะไรอย่างเงี้ยมันมันจะเป็นยังไงนะครับ แต่โดยปกติเนี่ยสเปคเนี่ยคือได้แค่กล่องสำหรับใส่สัมภาระ แต่ผมเชื่อว่าจะมีคนเอาไปใส่ roof เต็นท์อันนี้คือบอกไว้ก่อนคุยกันให้ดี มันมีแน่นอนนะครับ ก็มีให้เลยทั้งรุ่น Smart และพรีเมียมชายล่างนะครับ ติดวัสดุกันรอยเนี่ยเป็นพลาสติกสีดำตัวนี้ก็จะเป็นรถสไตล์ crossover ลุยได้ไหม คือลุยได้ครับ ถ้าถนนเป็นดินแห้งๆ เพราะอินโดเขาก็ไม่ได้ลาดยางทั้งหมดก็วิ่งได้นะเดี๋ยวนี้กำลังฮิตรถสไตล์นี้ ถ้าเละมากติดก็ลากอย่าไปคิดมากครับ โอกาสติดมันก็ไม่ได้เยอะมาก ดูเอานะครับ อันนี้ล้อ สิบเจ็ด นิ้วที่น่าสนใจตอนที่ผมลองนั่งกัน เจ็ด คนแล้วลองขับดูเนี่ย ตอนที่ผมขับด้วยนะครับ จากนั่งแล้วผมมาเป็นคนขับ ใช้ความเร็วประมาณหนึ่งใน station slalom หรือโค้งที่ความเร็วสูงหน่อยนะ รู้สึกว่ารถมันเกาะ ส่วนหนึ่งก็มาจากการที่เขาใช้ยางที่หน้ากว้าง อย่างตัวท็อปเนี่ยล้อ สิบเจ็ด นิ้วเขารัดมาด้วยยาง Bridgestone Turanza ที ศูนย์ ศูนย์ ห้า เอ นะครับ ก็สเปคตัวเลขก็เป็น สองศูนย์ห้า ห้าสิบ สิบเจ็ด จะเห็นว่าบ่ายางในตระกูล Turanza เนี่ยมันเต็มกว่า แล้วรองท็อปก็ได้อะไร ตัว Smart ล้อ สิบหก นิ้วเนี่ยจะเป็น Dunlop แล้วก็เป็นเกรด Eco แล้วอันนี้เป็นเกรด Comfort ผสมสปอร์ตแต่ถ้าเป็นตัวรุ่น Smart ล้อ สิบหก นิ้วเนี่ยจะเป็น Ecopia เป็นยางกลุ่ม Eco แล้วก็หน้าสัมผัสเนี่ยนอกจากซีรีส์จะต่ำกว่าแล้วเป็น หนึ่งเก้าห้า หกสิบ สิบหก แล้วเนี่ยปกติยางกลุ่ม Eco เนี่ยก็จะเน้นในเรื่องของความประหยัดน้ำมันเนาะ Rolling Resistance ก็ตัวหน้าสัมผัสมันก็จะน้อยกว่า ระบบห้ามล้อเป็นแบบจานทั้ง สี่ ล้อนะครับ ก็คือดิสเบรกสี่ล้อนั่นเอง รถคู่แข่งหลาย ๆ รุ่นนะครับ ระบบห้ามล้อด้านหลังยังเป็นดรัมเบรกนะฮะ Veloz ได้ดิสเบรกสี่ล้อ ก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับทำไมก็ถึงตั้งราคาอยู่เหนือเพื่อนเลย ด้านท้ายโอ้โหสปอร์ตมากๆนะครับชุดสัญญาณไฟเนี่ยไฟเบรกก็จะไม่ได้เยอะมากขนาดนี้นะครับตัวนี้เนี่ยดีไซน์ให้มันต่อกันแต่เป็นไฟหรี่นะครับต้องเปิดโคมใหญ่ตัวไฟตัวยาวเนี่ยก็จะติดนอกจากกล้องรอบคันแล้วเนี่ยมีเซ็นเซอร์กะระยะมาให้ด้วยสองจุดส่วนตัว Smart มีกล้องถอยมาให้ไม่มีกล้องรอบคัน นี่ครับสามแถวเจ็ดที่นั่ง คือ Veloz เนี่ยโหมีเรื่องให้พูดเยอะมากๆพอ Veloz มาคู่แข่งก็อยู่ไม่ได้นะครับเดี๋ยว Xpander ใหม่ก็ต้องมานะต้องมา สกัดดาวรุ่งแต่ผมดูแล้วสกัดไม่อยู่ โอ้ ปั๊มนูนมานะฮะหลอกตาแต่เป็นฟีเจอร์บอร์ดนั่นเอง ก็ ต้นทุนอ่ะนะ ลงทุนอย่างอื่นไปเยอะแล้ว ของพวกนี้ก็เป็นพลาสติกนี่ เป็น พี พี นะครับแล้วก็พวกนี้ก็เป็นโฟม แล้วก็มีชุดเครื่องมือมาให้ แสดงว่า ยางอะไหล่อยู่ข้างล่าง อ่ายางอะไหล่อยู่ข้างล่าง ให้เป็นล้อแม็กนะครับลายเดียวกับทั้งสี่ล้อเลย เท่ากับว่าล้อแม็กคือตัวยางที่รัดมากับยางอะไหล่เนี่ยก็ไซส์เดียวกันนะครับถ้ามีปัญหาเนี่ยก็เปลี่ยนได้เลย ก็จะเป็นแบบนี้นะ ก็ดูดีนะผมดูแล้ว ground clearance เขาก็สูงน้ำคงเข้าไม่ได้นะครับเพราะว่าฟลอร์รถเนี่ยสูงมากๆเนี่ยเอาใครไม่เคยเห็นก็ดูไว้นะครับว่า ปกติรถเก๋ง ยางอะไหล่มันอยู่ในรถเนาะ แต่รถพวกเนี้ย ยางอะไหล่เขาอยู่ด้านล่าง แต่ก็ถามว่าหายได้ไหมมันก็มี ตัวล็อกอยู่นะครับ ลองดูนะฮะ อ๋อฝาถังน้ำมันอยู่ฝั่งซ้าย ก็รองรับน้ำมัน แก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ เฮ้ยประตูเปิดกว้างเหมือนกันนะ ทุกบานเลย ตึบๆเหมือนกันนะประตูมันบานใหญ่นะครับโอเคเลยนะครับภายใน ก็เบาะเลื่อนเอา นี่เหมือนรถอินโดทั่วไปนะครับแล้วก็ดีไซน์พรมอะไรต่างๆมาตรงรุ่นหมดเลยตกแต่ง มีโลโก้คือเขาทำแบบหรูนะมันก็เป็นหนังสังเคราะห์เป็นพลาสติกธรรมดานี่แหละแต่เขาแบบให้ลวดลายแล้วมันถ้าไม่จับเนี่ยก็ให้มันดูหรูมากดูหรูมากแต่จับมันก็โอเคพลาสติกนี่แหละ แอร์แบ็กรอบคัน พวงมาลัย ปรับสี่ทิศทางนะครับขึ้นลงเข้าออก จอแบบลอยๆ ผมพยายามไม่พูดถึงอะไรรู้ไหม กลัวลูกค้า Toyota Corolla Cross จะน้อยใจ จะแบบว้า เบรกมือไฟฟ้าและ auto brake hold ใครบอกโตโยต้ากักนี่ไงนะ <laughs> แต่ไม่กักอยู่ที่อินโด มี wireless charger มาให้อีก เฮ้ย พอแล้ว ปกติต้องมีครับ ถ้าเป็นรถโตโยต้าต้องล้านห้าขึ้นไป ถึงจะได้ของพวกนี้ ที่สะดวกเลยก็คือ auto brake hold เบรกมือไฟฟ้า เบรกมือไฟฟ้าถ้าขึ้นแล้วเนี่ย ตัวนี้กดออกไปได้เลยนะครับ ก็คือปลดแบบ auto ด้วย และอีกอย่างหนึ่ง เป็นนวัตกรรมนะครับ นะรถจาก โตโยต้าที่ญี่ปุ่นเนี่ยมีที่วางแก้วใช่ไหมพวกเวลไฟอัลฟา ปกติรถเล็กพวกนี้ไม่มีนะฮะ เมืองไทยก็ต้องกระบะฟอร์จูเนอร์ใช่ไหมถึงจะได้ นี่ครับ โอ้โห ชีวิตมันสงบสุขขึ้นเยอะ นะฮะที่วางแก้วตรงนี้ เพราะว่า เสียที่วางแก้วตรงนี้ไปเป็น wireless charger แต่บอกเลยอยู่ตรงนั้นอดีแล้ว แอร์เป่าไม่พอนะครับ แก้วคนสองคนถ้ามัน ไม่สนิทกันอ่ะเพื่อนร่วมงานเนี้ย แก้วต่อแก้วปลายหลอดต่อปลายหลอดมันใกล้กันเกินไป นะฮะมันจะแบบแบคทีเรียในปากมันจะโดนกัน อย่ากระนั้นเลยนะครับ แก้วไข่แก้วมัน เออเฮ้ย work ใครเคยใช้รถที่มันมีที่วางแก้วตรงนี้จะรู้ว่า มันคือฟินมากๆ คันเกียร์ก็เป็นแบบ straight นะครับตรงๆ ตัวคอนโซลเกียร์ก็ยกสูงขึ้นมามี ambient light แต่เปลี่ยนสีไม่ได้นะครับแล้วก็มีเฉพาะด้านหน้าก็โอเคนะมันก็ทำให้ดูหรูหราขึ้นและตัวพลาสติกที่วางอยู่บนคอนโซลเนี่ยฐานเกียร์เขาก็ทำลวดลายทำสีอะไรให้มันหรูหราไม่ต้องจ่ายเงินล้านก็หรูได้แต่จะมีแค่ตกใจนิดนึงว่า สวิตช์ push start มันอยู่อะไรตรงนี้ แล้วก็ช่างมันนะครับผมไม่รู้จะหาเหตุผลเนี่ยมันทำไมมันก็หาที่วางของมันนะฮะโดยรวมก็โอเคดูทันสมัยดีนะฮะ ที่ชอบอย่างหนึ่งตอนที่ลองขับเมื่อกี้ก็คือการแสดงผลของจอตัวเนี้ย นอกจาก ดูกล้องรอบคันเล่นวิทยุเพลงปกติมันแบบธรรมดามาก basic มากๆซึ่งโตโยต้ามักจะทำอย่างนั้นมาใน Veloz แสดงผลในสิ่งที่จำเป็นทั้งนั้นเลยองศาของรถเวลาขับในทางชันและอีกสองตัวก็คืออุณหภูมิน้ำหล่อเย็นและวัดโวลต์ของแบตเตอรี่ปกติเนี่ยคนซื้อรถสไตล์นี้เราจะไม่แต่งแต่เราจะเห็นว่าคนที่เป็นแบบสายลึกสายแต่งบอกมันต้องดูคนเล่นรถนะครับ Avanza เงี้ยบางคันทรงรถไม่ให้แต่ติดเกจเต็มไปหมดเลยคือ เขาไม่ได้แบบว่าอยากซิ่งอะไรแต่มันก็ช่วยได้เยอะ นะครับสำหรับคนใช้รถยาวๆ Veloz มีมาให้หมดเลยเซ็นเซอร์วัดต่างๆแสดงผลอยู่ตรงกลางทีนี้ก็ครบแล้วไม่ต้องติดเกจให้วุ่นวายนะครับอ๋อแต่ เข็มขัดนิรภัยเนี่ยของคนขับมันเลื่อนขึ้นลงไม่ได้นะ รายละเอียดเอ้า ปรับตัวนี้มาแต่งหน้าแล้วกันไฟไม่มี เกียร์หน้าไม่ทั่วแล้ว <laughs> โอเค ก็มีให้ฝั่งภรรยานะครับ แล้วลองจับอะไรดูเนี่ย พวกนี้เป็นหนังสังเคราะห์นะครับ แต่พวกมือจับเปิดประตูอะไรก็ Touch and Feel ก็ยังไม่ค่อยดี มันเป็นงานพลาสติก ทรงเบาะโอเคครับ นั่งสบายขนาดใหญ่ เป็นผ้า แล้วก็มีตกแต่งหนังสังเคราะห์ก็สวยดี พวกนี้มันจะกันน้ำประมาณหนึ่ง น้ำหกลงไปเช็ดได้ โอ้ มี power outlet แล้ว ยู เอส บี port อยู่ไหน ตัวนี้เป็น wireless charger อ่า คนข้างหลังก็มี ยู เอส บี port เอาไว้ชาร์จมือถือ หน้าปัดเป็น full digital และมีกราฟิกที่แสดงมาตรวัด สี่ รูปแบบ แบบทันสมัย แบบ basic มีรอบเครื่องอะไรเงี้ยโหลองเล่นดูนะครับ ผมเล่นแล้ว รอบนี้น่าจะขายดีเลยแหละ เกียร์เป็นเกียร์ ซี วี ที ก็จริง แต่ก็เลือกโหมดบวกลบ manual ได้นะครับ คือถ้าคุณเข้าเกียร์เป็นเกียร์ D เนี่ย ขับแบบเดินหน้าปกติผลักเข้าหาตัวทีนึงจะเป็นโหมดสปอร์ตนะยังไม่เข้า manual นะ เป็นสปอร์ตก่อน อัตราเร่งก็จะดีขึ้นการตอบสนองของคันเร่งและเกียร์นะครับ จะพร้อมสำหรับเร่งแซงออกตัว และเมื่อคุณผลักคันเกียร์แบบบวกลบก็จะเข้าสู่ manual mode จะเปลี่ยนเลยนะครับ จากตำแหน่งเกียร์ S เนี่ยจะเป็น เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง ไล่ไปจนถึง เอ็ม เจ็ด ตัวนี้ก็มีประโยชน์นะครับ เกียร์เป็นสายพานก็จริงนะฮะเป็นเกียร์ ซี วี ที แต่ก็คือใช้ร่วมกับเบรกเวลาลงทางชันนะก็ลบไปก่อนนะครับไม่ต้องกลัวว่าเบรกจะร้อนจะ fade อะไรเงี้ยมันต้องใช้ แต่ตัวนี้ก็เรียก Engine Brake ได้สูงพอสมควรเท่าที่ผมลองนะครับ ดึงพอสมควรเลยล่ะสำหรับ Manual Mode ใน Veloz ฉะนั้นมีโอกาสเดี๋ยวไปลองกัน ผมดูวิดีโอที่ฝ่ายเทคนิคโตโยต้าเอาไป test นะครับ ดอยที่โหดที่สุดของไทยนะครับ ก็มีอินทนนท์ชัน สิบ องศา อ่างขางมากกว่า ยี่สิบ องศา แล้วก็ระยะทางไกลมากกว่า สิบ กิโลเมตร รอดนะครับเขานั่งเนี่ยเต็มคันแล้วก็โหลดน้ำหนัก เจ็ดสิบห้าคูณเจ็ด เต็มพิกัดของรถเจ็ดที่นั่งเลย ทั้งขาขึ้นขาลง เกียร์รอด แอร์เย็น เบรกไม่ร้อนไม่ fade ก็อันนั้นฝ่ายเทคนิคโตโยต้าขับ เดี๋ยวลองดูถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเราลองกันมั่งนะครับพวงมาลัย multifunction นี่กดดูกล้องรอบคันอยู่ที่พวงมาลัยนะครับ Drive Mode ตัวนี้ก็น่าสนใจ มี normal คือขับปกติใช่ไหมครับ แล้วก็มีกดค้างเป็น eco mode กดหนึ่งทีเป็น power mode แล้วสามารถเลือก power mode และ eco mode พร้อมกันได้คร่อมกันอยู่ ตัวเนี้ยเป็นการขับขี่แบบ เอ ไอ เลยนะ ขับช้าใช้ eco เติมคันเร่งลงไปเมื่อสมองกลจับได้ว่าคุณต้องการ take คันเร่ง ก็จะปรับรถนะครับ ปรับเครื่องยนต์แล้วก็ตัว response ของคันเร่งให้อยู่ใน power mode เพื่อเร่งแซง โหมดนี้เจ๋งนะฮะแต่ผมก็งงทำมาทำไมทำไมปกติมันจะต้องแบบ normal eco power อันนี้คือ power บวก eco ไปลองนั่งข้างหลังหน่อย เบาะหลัง การขึ้นลงนะครับ โอเคขึ้นลงง่ายอยู่สำหรับ คนตัวสูง ที่วางแก้ว ที่วางแขนมีไหม โอเค คือเป็นที่วางแขนแบบเต็มๆเลย คือ ลอยอยู่ด้วยนะครับ ล็อกพอดี แม้ว่าจะเสียที่นั่งตรงกลางไป แต่ที่วางแขนเนี่ยมันไม่ใช่แบบฝังอันเล็กๆทิ้งลงมานะครับเป็นนวมอยู่เตี้ยๆนะฮะนั่งสองคนตรงนี้เนี่ยโอเคเลย แต่เชฟของเบาะมันก็จะแบบสไตล์รถ รถแฮชแบ็กเนาะแต่ก็ยังได้ความใหญ่อยู่เพราะว่าเขาขายคนอินโดนีเซียตรงนี้ก็ได้อานิสงส์ถือว่าเนี่ยให้ดูแล้วกันผมตอนนี้น้ำหนักจะเก้าสิบกิโลกรัมนะครับสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรใช้งานแล้วเป็นแบบนี้ legroom เหลือเยอะ ยังไม่ทันปรับเบาะนะครับ legroom ของคนแถวสามเนี่ยผม เห็นแล้วว่าเยอะเดี๋ยวจะเข้าไปนั่ง เลื่อนเข้าออกได้ยี่สิบสี่เซนติเมตรนะครับ อ่าอันนี้แบบสุดๆเป็นอย่างนี้เลย นะฮะเอ็นได้อีกไหมเอ็นได้ถึงไหน อ๋อแต่ถ้าเอ็นไอ้ตัวนี้มันยกขึ้นไปด้วย ก็จะเป็นแบบคุณสป็อคทำไมเรายังไม่วาร์ปคือเหมือนแบบ ขับยานอวกาศ เนี่ยที่วางแขนงั้นก็เอาอย่างนี้แล้วกัน ถือว่า กว้างขวางลูกเล่นเยอะนะครับในเรื่องของเบาะนั่ง ด้านหลังนะครับ ห้องโดยสารเนี่ย ยาว นะเพราะว่าเขาดีไซน์ตัวแดชบอร์ดคอนโซลด้านหน้าเนี่ย ลึกเข้าไปนะครับจะเห็นว่าห้องโดยสารเนี่ยมันยาวจริงๆนะสำหรับคนที่กลัวว่าข้างหลังจะไม่เย็นเนี่ยครับมีตู้แอร์นะครับมีคอยล์เย็นสองชุดน้ำยาแอร์ของตู้ตัวหลังเนี่ยหยดอยู่หลังล้อหลังขวาหยดลงพื้นนะครับฉะนั้นก็ไม่ต้องตกใจน้ำอะไรหยดลงมาก็ตัวนี้ดูดอากาศเข้าไปหมุนเวียนด้วยนะครับเพื่อไปผ่านกับตัวทำความเย็นสามารถควบคุมพัดลมได้แต่การฉีดน้ำยาแอร์เนี่ยควบคุมด้วยแอร์ดิจิตอลด้านหน้าตัวนี้จะเป็นเปิดปิดพัดลมสามเบอร์ เนี่ยครับแล้วก็ปรับได้ว่าจะให้ลมมันไปทางไหน เออเพดานห้องโดยสารเขาสูงเนาะ มีหลอดไฟ มีไฟอ่านแผนที่และยังมีไฟตรงกลางให้ใช้ควบคู่กัน เนี่ย power outlet เป็น ยู เอส บี พอร์ตสองตัว ผู้โดยสารด้านหลังคุณนั่งสามคนมีที่วางแก้วสามจุดก็คือที่ประตูสองฝั่งของผู้โดยสารด้านข้างและตรงกลางอีกจุดหนึ่ง จะเข้าไปข้างหลัง ทำอย่างไร อ๋อเป็น one touch อ่า แล้วก็ก้าวเข้ามา ฝั่งนี้ นี่เหมือนกันนะครับ เป็น one touch เบาะแถวสามโอเคครับในเรื่องของขนาดเบาะ นั่งสบายถ้านั่งดีกว่า Fortuner แล้วก็ตัวนี้เอนสุดแล้วนะ จริงๆคือสวิตช์ที่สำหรับไว้ดึงเนี่ยเชือกดึงเนี่ยก็คือเป็นแบบนี้ อ่าเวลาที่ มีสัมภาระบ้างวางอยู่ข้างหลัง แล้วคุณกางเบาะ คนที่นั่งแถวสามเนี่ยต้องยอมนะครับ เบาะมันจะต้องชันหน่อย แล้วมันจะเป็นยังไงถ้ากางเบาะ นี่ครับที่ผมบอกพื้นที่มันเหลือเยอะมาก แล้วคุณสามารถ เลื่อนไปได้อีก คนตัวใหญ่อ่ะมานั่งเบาะแถวสามได้เพราะผมนั่งแล้วตอนที่รถวิ่ง ยังไม่จบเท่านี้ นะครับ เดี๋ยวนี้เนี่ยคนซื้อรถสไตล์นี้แล้วก็ไปทำ กิจกรรมนอกบ้านนะฮะ เบาะนั่งมีหลายลูกเล่นมาก ทั้งโหมดของโซฟาและ daybed เดี๋ยวมาดูกัน ฟังก์ชันการพับเบาะใน Veloz เนี่ยเห็นทางอินโดนีเซียเขาโปรโมทมันเจ๋งมากๆนะครับมีสองโหมด โหมดแรกก็คือโหมดโซฟา ตัวนี้จะเหมาะกับใครก็อาจจะแบบภรรยา ที่แบบเริ่มท้องนะ อยากจะได้พื้นที่ที่มันเหยียดขา นึกออกไหมลูกทับเส้นเลือดดำตรงโคนขาหนีบผมต้องอธิบายขนาดนั้น เริ่มแรกนะครับ เลื่อนเบาะแถวสองไปหลังสุด นะหลังจากนั้น เอนเบาะแถวหน้าสักเล็กน้อยนะครับ จะได้ถอดหมอนรองศีรษะได้ง่ายนี่ และเลื่อนเบาะแถวหน้า มาหน้าสุดเลยให้ชนกึ่ง แล้วก็ เอนที่พิงลงไปจนสุด เนี่ยครับ เขาเรียกว่าโซฟาโหมด ผมหาข้อดีของการที่เอาสวิตช์ push start มาไว้ใกล้ๆมือได้แล้วครับ ก็คือเนี่ยผมเอื้อมมากด ในกรณีที่ต้องการดับเครื่องยนต์ หรือจะลดกระจกแบบนี้ เจอข้อดีของมันละ และตอนนี้เราก็ได้ฟังก์ชันโซฟามาใช้งานแล้วถ้านั่งก็จะแบบ ดูเป็นควีนหน่อย ดูยิ่งใหญ่นะครับ เป็นใหญ่ในบ้าน อาทิวางแขนลงมา เป็นลูกเล่นนะครับเนี่ยพอมันต่อกันแล้วก็มันสบายดี เหมือนเรานั่งใน Alphard Vellfire คันละสี่ล้าน มีที่รองน่องไม่เมื่อย นี่คือ ในรถราคา ไม่ถึงล้าน มีอีกตัวหนึ่งก็คือ Daybed ตามชื่อเลยก็คือ พักผ่อน เตียงนอนนอนกลางวันนะครับ ถ้านอนกลางคืนมันควรจะแฟลตยาวใช่ไหมครับ แต่อันนี้ก็คือเจ๋งเหมือนกันอ่ะไปดู แต่มันใช้ร่วมกันไม่ได้ ฉะนั้น เก็บโซฟาก่อน มาดูฟังก์ชัน Daybed วิธีการใช้งานเลื่อนเบาะแถวสอง มาหน้าสุด เหมือนเดิมนะครับ ง่ายๆ เอาหมอนรองศีรษะออก และ เอนเบาะลงไป ให้สุดเลย มันก็จะไปต่อกับเบาะแถวสาม เป็น daybed มันคล้ายๆกับโซฟาแล้วมันจะว้าวยังไง มันว้าวตรงที่ว่า ผู้โดยสารด้านหน้าเนี่ยคือรถยนต์เนี่ยนั่งสบายสุดคือเบาะคู่หน้าถูกไหมครับ ดีไซน์ของเขาก็คือโอบรับทั้งในเรื่องของสรีระและขนาดของเบาะ ถ้าคุณใช้ฟังก์ชัน daybed และตอนนี้ถ้าเกิดเราจะ daybed แบบ เต็มเตียงเลย ฝั่งนี้เนี่ยเป็นพับ สี่สิบ ฝั่งนี้ หกสิบ คุณก็จะต้องเอาหมอนรองศีรษะ ออก ทั้งสองด้านนะครับ ก็คือทั้งสามตัวเลยนี่ดึงออกมา ได้แล้ว ได้เตียง daybed สำหรับนอนกลางวัน เพื่อความปลอดภัยนะครับ แต่ก็ยังแนะนำว่าถ้าลูกหลานนั่งเนี่ยมันเหมือนสนามเด็กเล่นลานกลางบ้าน แต่ก็อยากให้นั่งเข้าประจำที่แล้วก็คาดเข็มขัดนิรภัยนะครับ มันมีนะครับคนที่แบบวันที่เมื่อยจริงๆ อยากจะนั่งสบายๆเต็มๆแบบนี้ รถคันนี้ทำได้ นะฮะในขณะที่ผู้โดยสารด้านหน้า สองคนหน้ายังนั่งได้เหมือนเดิม ข้างหลังก็ใช้พื้นที่แบบเต็มๆแบบนี้เลย นี่คือห้องเครื่องของเครื่องยนต์รหัส สอง เอ็น อาร์ วี อี นะฮะ เครื่องตัวนี้ก็เป็นเครื่องตัวเดียวกับที่อยู่ใน Avanza นะแต่ก็ปรับในเรื่องของทิศทางเพราะว่าตัว Avanza เนี่ยเป็นขับเคลื่อนล้อหลังนะตัวนี้เป็นขับหน้าแท้ๆเกียร์ ซี วี ที ในส่วนของ Layout ถ้าถามว่ามันเหมือนกับอะไรในเรื่องของระยะเรื่อง Air Intake ต่างๆ ก็จะเหมือนใน Sienta ตัวนี้ก็เครื่อง Common กันอีกนะครับ Sienta Vios Avanza และตัวนี้ Veloz เครื่องเดียวกัน ต่างกันที่กล่อง อี ซี ยู แล้วก็ตัวสมองกลเกียร์ ห้องเครื่องใหญ่เหมือนกันนะนะ ตอนแรกเขาคง มีไอเดียเหมือนกันนะ ดูจาก size body รถ คงคิดว่าจะยัดเครื่องไฮบริดลงไปเลยไหมอะไรเงี้ย ดีแล้วครับ ถ้าใส่ไฮบริดลงไปล้านสองล้านสามมาแน่นอน ทำแบบนี้แหละนะครับ ทุกคนจะได้มีโอกาสใช้รถที่มันแบบ โอเค แบบนี้เรียกว่ารถดีแล้วนะ โดยรวมนะครับที่ผมพาดู อันนี้เรียกว่ารถดีได้เลยนะครับ สำหรับ Veloz เนี่ย ในเมืองไทยนะครับ มาทีหลังอินโดนีเซีย แต่สีใหม่เรามาก่อน ที่นู่นเขามีแค่สีขาว สีดำ สีเทา เราไม่มีเทา แต่ตัวนี้จะเป็นเทาอมม่วงนะฮะ ในร่มเนี่ยไม่เห็น ไปดูกลางแดดจะเห็นว่าเขาอมม่วงนิดๆ ก็มีเทาอมม่วง และมีสีใหม่เพิ่มมาอีกก็คือสีแดงนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ตัวนี้คือสีขาวมุก โอ้บอกเลยนะครับ ขายดีแน่นอน เพราะว่ามันเข้ากับพวกชุดแต่งที่เป็นสีดำเงา สีแบบ piano black แบบนี้โหดูดุมากๆ เหมือนเอา ราฟ โฟร์ มาใส่เครื่องเบนซิน พันห้าร้อย แล้วก็ขายในราคาถูกๆ เฮ้ย มันดูดีเลยนะครับ สีขาวนี่ไปด้วยกันได้เลยนะ กับชุดแต่งตัวพรีเมียม ชุดแต่งตัวพรีเมียมคือพวกนี้ สีดำเนี่ยพวกนี้คือชุดแต่งของตัวพรีเมียมนะครับ ราวหลังคาจะเห็นว่าเป็นสีเทานะครับถ้าคุณซื้อสีเทาเนี่ย <laughs> ราวหลังคาจะเป็นสีเดียวกับตัวรถแต่รถสีอื่นนะครับสีขาวสีแดงสีดำเนี่ยราวหลังคาจะเป็นสีเทา สีแดงเข้ม dark red ที่สวยอะนะสีนี้สวยแน่นอนสีขายดีมันต้องเป็นสีขาวอยู่ดีนะครับแต่ผมก็เชื่อว่าสีตัวนี้ก็น่าจะเห็นวิ่งบนท้องถนนเยอะเหมือนกันนะครับมันไม่แดงแป๊ดไม่แดงเลือดนกเลือดหมูอันนี้เป็นแดงแบบดูสุภาพหน่อยนะฮะเข้ากับชุดแต่งเหมือนกันและนี่คือสีดำเมทัลลิกก็สวยนะนะครับติดฟิล์มดำ <laughs> อะไรก็ฟิล์มดำนะก็ฟิล์มเซรามิกแล้วกันนะครับสีเข้มหน่อยไล่โทนสีไปผมว่ามันดูใหญ่อะคือมันก็ใหญ่จริงๆนะครับใหญ่กว่า gen เดิมที่เป็น Avanza ก็มี ยี่สิบ เซนนะครับในเรื่องของความยาวนะตัวนี้คือรถเหมือนพวก C SUV C Crossover เลยเดี๋ยวนี้มัน B กันแล้วเนาะ B กับ C คือ Corolla Cross ก็เป็น C Crossover เป็นตัวไฮบริดนะฮะก็มีความหรูหรามีอะไรไปอีกนะครับตัวนี้ฟังก์ชันกลายเป็นเหมือนหรูกว่ามีเบรกมือไฟฟ้านะครับแต่ก็ใช้เครื่องเบนซิน หนึ่งพันห้าร้อย ใช้งานได้แต่มันก็จะไม่ปรูดปาร์ตคล่องตัวเหมือนพวกเครื่องใหญ่ตัวนี้เนี่ยตอนรถเปล่านั่ง สองสาม คนมันจะคล่องตัวขับง่ายเวลานั่ง เจ็ด คนมันก็จะเรื่อยๆหน่อยแต่พวก Corolla Cross เขาทำมาเป็น ห้า ที่นั่งนะมันจะมีความลักลั่นกันอยู่ฉะนั้นคุณแบบไปคิดตกผลึกแต่เหนือสิ่งอื่นใดมันอยู่ที่ราคาเงินดาวค่างวดตัวนี้มันจะเป็นเหมือนรถมหาชนนะราคาแบบนี้นะครับดาวสัก สองสาม แสนก็จะผ่อนไม่เหนื่อย
I'm on top of the world, now I'm living. And the good just gets better, keeps on giving. Not even close to the end, it's just beginning. Life is getting lighter while the days are getting brighter, yeah. And it's a good, I won't even worry anymore. Took all my cares, took and kicked them all out the door.